ต่อยที่กรุงเทพแต่ว่าต่อยที่แรมเนินเนี่ยอาจจะมีแน่นอน
ได้ต่อยเลยครับตรงนี้
ตะเภาแก้วแพ้ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสัมภาษณ์หลังเกมกันคู่เอกของรายการ
พอจากนี้ทีก็ดีใจแล้ว
เออแต่ว่าต่อยดีแล้ว
โอ้ยดีไม่ต้องเรียกใจไม่ต้องเรียกใจเลย
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปคิดมากเราต่อยบ้านเรากันไม่คุยเลยเราแก้มือได้เราแก้มือได้นะเราแก้มือได้ เราเรา
เออ
ไม่เบอร์ไม่เบอร์
เออ
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
ไม่ต้องกินได้มานี่ หน้าที่เราคือว่าตั้งใจต่อไปนะ
แก้มือ
อืม พี่หนึ่งอะไรพี่เสียงในคอมเมนต์นี่น่าจะภาคเดียวไม่พอแล้วพี่เขามองว่าตะบอกแก้วก็ไม่น่าจะถึงขั้นแพ้ พี่หนึ่งมองไงบ้างพี่
กับมวยมันก็ไม่เป็นไรครับคือมันมันตัดสินกันได้เพราะว่าบางครั้งบางครั้งที่เราก็เราดูแพ้ก็มีชนะอะไรเงี้ยธรรมดามันเป็นมวยครับก็เข้าใจได้เข้าใจได้ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวแต่ผมว่ามันต่อยสนุกนะต่อยกันสนุกอะไรเงี้ย
แต่ถือว่าภาคสองน่าจะมีเร็วๆนี้แน่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เวที
ก็กลับไปทำการบ้านกันใหม่นะครับ วัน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 หน้าเดี๋ยว ขอโอกาสให้น้องมันอีกทีนึงนะครับผม
เดี๋ยวว่าคู่นี้นี่อีกครั้งหนึงไม่ไม่น่ามีปัญหาน่าจะจัดได้แน่นอน
ครับผมครับผมครับผมครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยเชียร์สิงห์มาวินนะครับ